แจกแพลนเที่ยวโคราชแบบ one day trip เราไปที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ที่แรกเราขับรถมากันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มีค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ 40 บาท และรถยนต์ 30 บาท เราขับไปตามเส้นทางและจอดแวะกันที่จุดชมวิวกม 30 เป็นจุดที่ต้องมาเช็คอินกับป้ายหินสลักมรดกโลก อ่างเก็บน้ำสายสอนเป็นสถานที่ที่สวยมาก เงียบสงบเย็นสบาย และถ้าหากโชคดีจะได้พบสัตว์ป่าออกมาโชว์ตัวกันด้วยค่ะ สถานที่ต่อไป น้ำผุดธรรมชาติบ้านท่าช้าง เป็นตาน้ำธรรมชาติที่มีน้ำผุดออกมาตลอดทั้งปี น้ำใสสะอาด สีเขียวมรกต มองเห็นตัวปลา สามารถลงไปเล่นน้ำ พายเรือ และเดินเล่นชมธรรมชาติได้เพลินๆเลยค่ะ ไปต่อกันที่ทาราคาเฟ่เขาใหญ่ ที่นี่เป็นทั้งคาเฟ่และร้านอาหาร ที่เหมาะกับการมาพักผ่อนอย่างยิ่ง มีค่าเข้าคนละ 40 บาท สามารถนำค่าเข้าไปเป็นส่วนลดเครื่องดื่มได้ ซึ่งภายในร้านเขาจะตกแต่งด้วยต้นไม้พืชพันธุ์นานาชนิด พร้อมกับสายน้ำสวยงาม ให้ความรู้สึกเหมือนได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่ร่มรื่น และภายในร้านยังมีวิวลำธารไหลผ่านอีกด้วยนะ ชิลมากๆ หิวแล้วเราไปทานมื้อกลางวันกันที่ร้านครัวตาตีบกันค่ะ เป็นร้านอาหารในบริเวณโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา ที่มีอาหารอร่อยๆ พร้อมวิวเขื่อนลำตะคองให้ชื่นชมบรรยากาศไปด้วย และสิ่งที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือ เมนูแนะนำอย่างปลาเผาสดๆจากเขื่อน ที่ใครมาก็ต้องสั่งทานกันให้ได้ เพราะมันทั้งใหญ่สดอร่อยฟินมากจริงๆค่ะ และยังมีร้านคุณสายชน เป็นร้านกาแฟที่นำผลผลิตมาจากชุมชนรอบพื้นที่อีกด้วย กาแฟเข้มข้นถึงใจ มีแรงไปต่อกันอีกยาวๆจนหมดวันเลยค่ะ บริเวณใกล้ๆกัน เรามาเดินเล่นกันที่สวนท้าวสุรนารี เป็นสวนสาธารณะริมถนนมิตรภาพที่อยู่ติดกับอ่างพักน้ำลำตะคอง ภายในสวนมีอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หรือย่าโม วีรชนคู่เมืองโคราช ให้เราได้กราบสักการะกันด้วย บริเวณโดยรอบของสวนสุรนารี ค่อนข้างร่มรื่นกว้างขวาง และมีวิวเขื่อนลำตะคองขนาดใหญ่ ให้เราได้ถ่ายรูปและเดินเล่นพักผ่อนกันค่ะ สถานที่ต่อไปศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ลำตะคอง ที่นี่นอกจากจะทำให้เราได้รับความรู้เกี่ยวกับไฟฟ้าและความสนุกไปพร้อมๆกันแล้ว ด้านในยังมีมุมสวยๆให้เราได้ถ่ายรูปกันอีกด้วย ที่สำคัญเข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แต่แนะนำให้โทรสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนเข้าชมด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความสนุกกัน ไปกันต่อที่อ่างพักน้ำตอนบน เขายายเที่ยง เป็นสถานที่เก็บน้ำเพื่อใช้ในการผลิตไฟฟ้า ที่โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา มาถึงแล้วเราก็ขอใช้บริการรถไปผายายเที่ยง คนละ 30 บาท ที่นี่เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม มองเห็นวิวด้านล่างได้อย่างชัดเจน และยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจคือ ปลูกป่าลอยฟ้า ค่าเมล็ดพันธุ์ชุดละ 20 บาท เป็นการใช้หนังยางสติ๊กยิงเมล็ดพันธุ์ต้นไม้ให้ลอยขึ้นฟ้า และตกลงสู่ผืนป่า ถือเป็นกิจกรรมที่ให้เราได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ ช่วยกันอนุรักษ์และส่งคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติ กลับมาที่อ่างพักน้ำตอนบนเขายายเที่ยง แล้วเช่าจักรยานไปปั่นชมวิวกันค่ะ ราคาคันละ 40 บาท ที่นี่เราจะได้เห็นความอลังการของทุ่งกังหันลมขนาดใหญ่ ที่ถูกรายล้อมไปด้วยต้นไม้และภูเขาสวยงามมากๆสำหรับใครที่ต้องการดื่มด่ำบรรยากาศดีๆ ที่นี่ก็ถือเป็นอีกจุดที่เหมาะมากๆ ที่สามารถมองพระอาทิตย์ค่อยๆลอยต่ำตกลับทิวเขาไป บอกเลยว่าโรแมนติกมากๆ จบไปแล้วค่ะสำหรับทริปนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ